สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ M Gaming ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม ฉันจะรอเธออยู่ที่ อี เจ พี ข้างหน้า หรือ Seven Years From Now Epilogue ใน part ที่ เก้า กันแล้วนะครับ ก็จากตอนตอนที่แล้วเนี่ยเราก็ได้รู้ความจริงมาว่าแม่ของฮารุโตะเนี่ยเป็นผู้เป็นผู้ติดโรคนี้เหมือนกันนะครับ เราจะมาดูกันต่อเลยนะครับว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงกันต่อ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Let's go แม่เหรอ แม่ฉันน่ะเหรอ อืม ลูกสาวของฉัน ลูกสาวของย่าของคุณพ่อของอาจารย์จิจิคิเนี่ย ก็เหมือน ก็เหมือนไปกับย่าของอาจารย์จิจิคิ นั่นก็คือคุณแม่ของฮารุโตะน่ะ แล้วก็คือเด็กคนเด็กคนที่คุณพ่อของอาจารย์จิจิคิช่วยชีวิต ช่วยชีวิตเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าในโลกนี้เนี่ยมันมีการข้ามเวลาแล้วล่ะก็ ก็ก่อนที่คุณแม่ฮารุโตะจะคลอดฮารุโตะออกมาก็คง อ้าว พลิกครับ ฮารุโตะ งั้นเหรอ เป็นญาติกันจริงๆสินะ เออ ญาติของอาจารย์อิจิคิ อืม เหรอ อาจารย์อิจิคิน่ะ เคยพูดกับคาโนมะซังเอาไว้ ว่าฉันน่ะเป็นญาติกับเขาน่ะ ตอนแรกอาจจะคิดว่าโกหกเพื่อกลบเกลื่อนความสัมพันธ์ แต่ก็เป็นเรื่องจริงสินะ แต่แต่ฉันคิดว่าอาจารย์อิจิคิเนี่ยอาจจะไม่รู้จริงๆก็ได้นะ งั้นเหรอ งั้นก็แปลว่า ว่าแค่เป็นการโกหกเพื่อกลบเกลื่อนนั่นเหรอ แต่แต่มันก็กลายเป็นเรื่องจริงไปสินะ แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ คำโกหกที่กลายเป็นความเป็นจริงงั้นเหรอ อืม งั้นเหรอ เป็นแบบนี้นี่เองเหรอ แล้วยังไงต่อล่ะ เอาอีก ก็กำลังจะช่วยฉันหาทางอื่นที่ไม่ใช่การประสานกันอยู่เหรอ เออ อืม นี่ อาโอ ก็ก็ ถ้าไม่มีฮารุโตะก็คง คนก็คงเหงากันแน่ๆ แน่นอนฉันเองก็เหงา ได้เรื่องที่การประสานกันนะอะไรเนี่ย ก็ยังไม่รู้เลยไม่ใช่เหรอ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้พยายามหาทางอื่น ที่ทำให้ฮารุโตะหายไปยังไงล่ะ <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณนะ ฉันก็พูดจะถึงจะพูดอีกอย่างหนึ่งเอาอีก เอ๊ะ จริงสิ ต้องรีบดื่มวัคซีนแล้วซะแล้วอ่ะ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่คุยกันนานขนาดนี้อ่ะ อีอีเอาล่ะ ไปดื่มยากันดีกว่า พอเธอเอาอีก ฮะ พอเถอะ ไม่เป็นไรแล้ว ถ้าเป็นฉันก็คงทำแบบเดียวกับเอาอีก แต่ไม่ต้องพยายามแล้วล่ะ ต่อไปเนี่ย ไม่ต้องหาวิธีอื่นที่จะช่วยฉันแล้ว อีกเรื่องหนึ่ง อะไรกันน่ะ นี่คือเลียนแบบตอนที่ได้ยินว่าพ้องข้อของคารุโตะตายเมื่อเจ็ดปีก่อนนั่นเหรอ ฉันอาจฉันหนาวยิ่งมากไม่อยากฟังหรอกนะ เอาอีก ไม่ใช่ว่าทำเพื่อใครอ่ะ แต่ฉันจะทำเพราะฉัน แต่ฉันทำ แต่ฉันทำเพราะฉันอยากทำต่างหากล่ะ ยังไงฉัน ยังไงฉันก็จะต้องหา ต้องให้เราสองคนไปเจอกันที่บ่อน้ำนั่นกี่ปีข้างหน้าให้ได้อะ ก็เพราะว่าสัญ สัญญากันเอาไว้แล้วไงล่ะ อืม จริงๆแล้วอ่ะ ฉันน่ะรู้สึกกลัวอยู่ ในโลกอีกเจ็ดปีข้างหน้าเนี่ย โลกที่ไม่มีเอาอีก คิดว่าถ้าเอาอีกไม่กลับมา แต่เอาอีกก็กลับมา ถึงลำดับมันจะหักกลับกันก็เถอะ ยอมกดปุ่มบ้านเพื่อที่จะช่วยฉัน ใช่แล้ว แล้วก็ไอ้เรื่องแล้วก็ยังจะเรื่องที่ฉันอยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ เพราะได้หัวใจจากเอาอีก ฉันก็อาจจะช่วยเอาอีกได้ พอเถอะ ไม่เป็นไรแล้ว เอาอีกช่วยฉัน และฉันก็ช่วยเอาอีก แค่นี้ก็พอแล้ว เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ต่อไป ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น นี่ฮารุโตะ รู้ไหมว่าเราสองคนอาจจะดื่มวัคซีนนั้นเข้าไปแต่ครั้ง แต่ทุกครั้งฮารุโตะก็จะต้องตาย เรื่องนั้นอะ ตอนการทดลองครั้งแรกอะ ฉันเป็นคนกดปุ่ม ใช่ ครั้งแรก ครั้งแรกสุดอะฮารุโตะเป็นคนกดปุ่ม ตอนนั้นอะฉันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากยืนสั่นเพราะกลัวฮารุโตะเป็นคนช่วยฉันไว้ เพราะฮาเพราะฉะนั้นถึงฮารุโตะช่วยถึงจะช่วยฮารุโตะไม่ได้ ไม่หรอก มันไม่เกี่ยวหรอกนะว่าใครจะเกิดก่อนเอาอีก ก็ช่วยฉันไว้ ช่วยฉันไว้ไม่ใช่หรือไง เสียงอะไรวะเนี่ย ปิดก่อนนะครับ โอเค ว่าไม่ใช่นะ ถ้าไม่มีเอาอีกเนี่ย อีกจะปีข้างหน้าเนี่ย ก็ ก็คงไม่มีฉันเหมือนกัน เอาอี เอาอีก็ช่วยฉันไว้เหมือนกันแหละ อืม ฮารุโตะ พ่อแม่ลูกกับพี่น้องอะ ฉันคิดว่าแบบไหนเหมาะกับการปลูกถ่ายอวัยวะมากกว่ากันล่ะ เอ๊ะ ไม่รู้เหมือนกัน เอ่อ พี่น้องหรือเปล่านะ อืม ถูกต้อง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะ perfect ทุกอย่างนะ ถึงจะเป็นการปลูกถ่ายระหว่างพี่น้องก็ตาม แต่ก็อาจจะต่อต้านออกมาเหมือนกัน แต่มีข้อยกเว้นอยู่ข้อหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงการปลูกถ่ายอวัยวะจะสำเร็จก็ตาม แต่ต้อง แต่ต้องไปมากับโรงพยาบาลตลอด เพื่อจะต้องไปฉีดภูมิ ฉีดภูมิต้านทาน เขาว่ากันว่านะ ถ้าสองคนที่สองคนที่ไม่ได้อยู่ในสายเลือดเดียวกัน สามารถรับอวัยวะกันได้ แต่ไม่เป็นปัญหาเลยล่ะก็ มันอาจจะเป็นปาฏิหาริย์มากเลยนะ แต่ถ้าฮารุโตะเนี่ย ฉันเป็นคนแบบนั้นก็คงสุดยอดไปเลยเนาะ แต่คิดว่าเรื่องแบบนั้นเนี่ย จะเป็นเรื่องจริงไหม เออ คือหมายความว่าหมายความว่ายังไงเหรอ หมายถึงฉันกับอาอิ เออ ไม่ใช่กับคนอื่น คนไกลกันแต่เป็นพี่น้อง ไม่สิฝาแฝด เธออยากจะพูดแบบนี้เหรออาอิ อืม ฉันเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะ แต่ฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอก ฉัน ฉันฉีดวัคซีนไปแล้วนี่ แล้วก็ไปหาโรงพยาบาลมาตลอดเจ็ดปีด้วยทุกเดือนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงรู้เรื่องการ การฝากตัวอ่อนด้วยยังไงล่ะ นี่ฮารุโตะ ทำไมฮารุโตะถึงไม่รู้ล่ะ เออ เดี๋ยวนะ มันหมายความว่ายังไงอ่ะ เธอเองก็รู้เหรอเอาอีก อืม นั่นก็หมายถึง นั่นก็หมายถึง การผ่าตัดอวัยวะจากอาอิมาให้ฉัน เดี๋ยวนะ แต่พ่อว่าของกับอาจารย์จิจิคิก็ แล้วก็ยังมีบันทึกการผ่าตัดออกไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ อาจารย์จิจิคิ อาจารย์จิจิคิน่ะ ไม่ใช่แพทย์เฉพาะทาง แต่ถ้าเอาบันทึกการผ่าตัดของแพทย์น่ะที่รับผิดชอบเรื่องนี้ไปให้ดูก็คงจะเชื่อ คุณพ่อกับคุณแม่ก็เหมือนกัน ฮารุโตะน่ะ ไม่ได้เป็นโรคเกี่ยวกับ ไม่ได้เป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจหรอกนะ เพราะงั้นเนี่ยการปลูกถ่ายหัวใจเนี่ยก็เป็นเรื่องโกหก คงรู้เรื่องทั้งหมดแล้วสินะ ฉันช่วยฮารุโตะเหรอ ไม่ใช่หรอกนะ คนที่ถูกช่วยน่ะแค่ฉันคนเดียว ฉันกับฮารุโตะช่วยซึ่งกันและกันเหรอ แต่ก็ไม่ใช่เหมือนกัน ก็ไม่ใช่เหมือนกัน คนที่ถูกช่วยคือฉันคนเดียว ฮายาโตะน่ะเป็นคนช่วยฉันมาตลอด แต่ก็ไม่แต่ฉันไม่เคยช่วยอะไรกับฮารุโตะเลยอ่ะ ฉันถูกช่วยมาตลอด มีแค่ฉันที่ได้รับความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ครั้งนี้ฉันจะช่วยเธอเอง โอ้โห จบไปแล้วนะครับสำหรับ Epilogue เก้า นะครับ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ฉันจะช่วยเธอเอง โอ้ ว้าว นะครับ ก็สรุปมาแล้วนะครับว่าคือ จะว่ายังไงดีล่ะ คือการปลูกถ่ายหัวใจเนี่ย มันอาจจะไม่มีอยู่จริง อย่างที่เอาอีกว่า แล้วก็ในส่วนเรื่องของ อ่า พ่อกับแม่ สรุปมาแล้วว่า ว่าพ่อ เอ่อ พ่อกับแม่เนี่ย เป็นญาติของอาจารย์อิจิคิจริงนะครับ เออ เป็นญาติของอาจารย์อิจิคิ ฮารุโตะมันนึกว่ามันเป็นเรื่องโกหกเว้ย เออ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม ฉันจะรอเธออยู่ที่อีกเจ็ดปีข้างหน้าหรือ Seven Years From Now ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ใกล้จบเต็มทีแล้วสำหรับซีรีส์ ซีรีส์ Seven Years From Now ก็จะ ก็จะปิดโปรเจกต์นี้อย่างถาวรนะครับ ปิดโปรเจกต์อย่างถาวร ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน chapter หน้า สำหรับคลิปนี้ See you again ครับผม